สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองกับการเดินป่าที่เมือง Guajar Faraguit นะคะ ความเดิมตอนที่แล้วก็คือสิ้นสุดหมู่บ้านตรงนี้นะคะ ที่เราจะลงไปเนาะ แล้วก็เป็นช่วงของการเดินในหุบเขาเพื่อที่จะปีนอีกเขาลูกหนึ่งขึ้นไปนะคะ ก็จะเห็นภาพประมาณนี้นะคะต่อไปเป็นการเดินเขาขึ้นเลยค่ะ
แล้วเราก็ข้ามเขาขึ้นมาอีกลูกหนึ่งนะคะ เริ่มต้นด้วยทางราบเรียบ <laughs> เรียบมาก ตามนี่ก็จะมีน้ำซับน้ำซึมอยู่เรื่อยๆเลยเนาะ แล้วก็น้ำที่เห็นนี่มันก็จะลงไปสู่ร่องน้ำข้างล่างนะคะ อันนี้ก็คือฝั่งที่เรามานะคะ <laughs> ฝั่งที่เรามาเนาะก็ยังมีป่าอะโวคาโดให้เห็นอยู่รำไรนะจ๊ะ คือหมู่บ้านที่เรามานั่นน่ะ โอเค ไปได้ทุกทาง ดูทางที่เราลงมันชันมากเลย เรียบแล้วก็ชัน ตรงนี้ก็เรียบแล้วก็ชันค่ะ เนี่ยเห็นความเรียบไหมคะ เห็นความเรียบไหมพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เนี่ยค่ะ ดีนะใส่รองเท้าเดินเขามา อุ้ย มันลูกอะไรนะ
ดูกันชัดๆเลยค่ะ ดกมาก เหลืองอลามเต็มต้นเลยค่ะ ลูกพลับนะคะ ลูกพลับ โห กำลังสุกเลยค่ะ เหลืองจัดเลยอะ สุกงอม สุดยอด
โอ้ ดูสิ ตรงที่เรามายอดหมู่บ้านตรงนั้นเลยค่ะ ปัด โอเค เดินต่อ เก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะ ดูทับทิมยังไม่สุกค่ะ ยังไม่สุกนะคะ อย่างดกเลยแตกแล้วด้วย โดนฝนมันก็แตกนะคะ แถบนี้เขากำลังปลูกทับทิมกัน แล้วก็
นั่นนะคะ
มีมะม่วงนะ ตรงที่เรามาเนาะ ถ้ายังไงก็ อืมดูแผนที่ไว้นะ ทางขึ้นไปมันเริ่มจะเป็นดินแล้วนะคะเริ่มจะลื่นเนาะ ปิดกล้องก่อน ตอนนี้นะคะก็อยู่บนยอดเขาอีกยอดหนึ่งแล้วเนาะก็ใกล้จะถึง ปราสาทแล้วค่ะแต่ว่า อยากชี้ให้ดูว่าเราจอดรถไว้ตรงไหน <laughs> มองไปยังเห็นไฟรถอยู่เลย เห็นไหม เนี่ยค่ะ ตรงนี้เนาะอยู่ระหว่างตึกสองคันนี้สองตึกนี้นะจ๊ะ แล้วก็บ้านหลังที่อยู่สูงๆนั่นน่ะเราจอดรถตรงหน้าบ้านหลังนั้นเนาะ โอเคนะคะ ซูมออกให้ดูความงามของหมู่บ้านในระยะไกลๆ มันก็จะสายๆหน่อยเนาะ ช่างนะ อาจจะได้ยินเสียง ไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่อย่าว่ากัน เนี่ยค่ะเราก็อยู่ส่วนสูงส่วนมุมอีก ใกล้ถึงยอดเขาแล้วค่ะ ถึงปรา
ค่ะ ตามสภาพนะคะ ถ้าเราอยู่บนยอดเขาประมาณนี้นะคะ ก็มองเห็นหมู่บ้านที่อยู่ในระดับต่ำแล้วนะคะ ตามคลิปแรกก็เห็นแล้วนะคะว่าความสูงของของหมู่บ้านนะคะ ก็จะชันในแนวลึกลงมาเนาะ เอ่อทีนี้จะเล่าให้ฟังว่าน้ำที่เราพกพามานะคะ <laughs> สัมภาระในเป้กระเป๋านะคะ ก็จะมีน้ำประมาณสองลิตรครึ่งนะคะ ก็จะเป็นขวดใหญ่ลิตรครึ่งแล้วก็ขวดเล็กครึ่งลิตรสองขวดนะคะ เพื่อเตรียมตัวในการเดินทางเพราะว่าหกกิโลเมตรก็ไกลเหมือนกันเนาะ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่พอค่ะ คุณผู้ชายดื่มเยอะมาก
และขึ้นมาถึงจุดหนึ่งของ
นะคะ
ข้างบนนะคะยังไม่ถึงยอดเขาเนาะแต่เราก็มองเห็นแล้วค่ะปราสาทจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็มาเจอทางนี้ค่ะ ทางแคบๆนะคะทางแคบ แต่ดูเหมือนว่าจะเจตนาทำเป็นกำแพงให้เราเดินนะคะ นี่นะคะเป็นทางเหมือนเหมือนเป็นกำแพงทาง เป็นร่องทางว่างั้นเถอะแล้วก็มีหินวางๆ เป็นรายทางให้เรานะคะ <laughs> น่ารักมาก ก็ยาวเหมือนกันนะ จะเดินบนร่องหรือข้างร่องก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะเหมือนจะเป็นว่า เป็นสัญลักษณ์ว่าให้เราเดิน ขึ้นไปนี่คือทางขึ้นกำแพงประมาณนั้นนะคะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่คือทางขึ้น ปราสาทนั่นนะคะ เที่ยงตรง ระฆังเพิ่งจบเมื่อกี้นะคะอันนี้คือทางขึ้นไปข้างหน้าเนาะ เอาให้มองระดับสายตานะคะจะเห็นทิวสนอยู่ ใต้ระดับสายตาเนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น เอ่อภูเขาสูงก็เกือบอยู่ในระดับสายตาแล้วล่ะค่ะ ซึ่งทางที่เราขึ้นมาเราจะมองไม่เห็นเนาะ ในระดับสายตานะคะ อันนี้ก็คือเป็นเขาเนาะ ลูกที่เราขึ้น ต้องก้มค่ะ ก้มนิดนึง <laughs> ก้มดูแล้วถึงจะเห็นทางนะคะ ที่เราขึ้นมามันก็จะแคบๆประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วเราก็จะเดินต่อค่ะ มันก็จะขึ้นสูงไปเรื่อยๆเนาะ มันทางมันก็จะชันๆนะคะ แล้วเราก็จะเห็นป้ายเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงเสา จุดตรงนี้เนาะ เดินไปข้างหน้าโค้งหน่อยนึงแล้วก็จะเห็นป้ายตรงนี้ มองข้างล่างบ้าง เนี่ยค่ะป้าย
ถึงแล้วค่ะป้าย ดูสิคะ มีสามทางเนาะ ทางที่เรามานะคะ ก็จะไปทาง ปราสาทซะสามนาที ทางที่เรามาก็ กัว Guajar Faraguit นะคะ ยี่สิบสองนาทีนะที่เราทำมาแล้วนะคะ แล้วก็อีก
อีกทางนึงก็ไปปราสาทร้างนะคะ อีกยี่สิบสองเอ่อสามนาทีค่ะสามนาทีเนาะแล้วก็ทางไปเมือง เอ่อกัวฮาฟองดองนะคะสามสิบหกนาทีนะคะตามแผนที่เนาะ
ตรงนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นป้อมปราการเก่านะคะ ซึ่งเก่ามากแล้วก็ไม่มีการบูรณะปรับปรุงนะคะชำรุดทรุดโทรมแล้ว แต่ป้ายเขาล้มอ่ะเราไม่รู้จะอ่านได้หรือเปล่าเนาะ ขึ้นไปดู อยู่บนยอดเขาค่ะทำไมเอาไว้บนยอดเขา เพราะว่าเขาเอาไว้ สังเกตอาการเนาะ ว่าอะไรยังไง นะคะถ้าไม่เอาไว้บนยอดเขาป้อมปราการมันก็จะมองไม่เห็นใครใช่ไหม ไม่มีใครเขาทำป้อมปราการไว้ กับพื้นราบแล้วจะ มองเห็นศัตรูนะคะ ไม่มีเนาะ สมัยเก่าเขาก็ต้องเอาไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือสร้างเก่าเนาะ
จะประมาณนี้เนาะ
ไม่รู้หลายร้อยปีอะค่ะหลายร้อยปี ก็จะมี ตรงนี้ที่ซุ่มป้อมยามอะไรก็ว่าไปเนาะ หกกิโลเมตร ก็เดินไปเรื่อยๆ หมู่บ้านก็อยู่ข้างล่าง เขาลูกนั้นก็สูงเท่าๆกันเนี่ยแหละ ถ้าข้าศึกลง แต่เขาป้ายมันร่วงอะค่ะ ไม่รู้มันอ่านไม่ได้ แล้วข้างล่างก็จะเห็น การทำการเกษตรของชาวสเปนเนาะ ภูเขาลูกไหนที่มีเจ้าของเขาก็จะเป็น มีล็อกมีถนนหนทางประมาณนี้นะคะ ซึ่งแทบทุกลูกจะมีเจ้าของนะคะ เพราะว่า สเปนทั้งประเทศอ่ะเป็นประเทศที่แบบ ช่วงล่างนี่มีภูเขาเยอะมาก เนาะมันไม่แปลกที่เขาจะซื้อภูเขาทั้งลูกนะคะ เนาะ จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ไปข้างบนไม่รู้จะมีอะไรบ้าง
ก็เดินไปตามหลายทางนะคะ ก็จะเป็นทางชันๆแคบๆเนาะ ให้ดูไหลทางนะคะ <laughs> สังเกตไหลทางนะ ห้ามพลาดนะคะ ถ้าลื่นถลกตกลงไปนี่ก็คือดำดิ่งเลยนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ก็จวนจะถึง ปราสาทซากปราสาทแล้วเนาะ ก็จะเหมือนพี่ไม้บ้านเราประมาณนั้นนะคะ เอ่อ หรือว่าซากซากเมืองเก่าอะค่ะ ปราสาทเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาชมภายในนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ พร้อมประวัติเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ